จาสู่ขอกับทางเถ้าแก่ฝั่งเจ้าสาวนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณพ่อได้เลยค่ะ
ครับก็ที่มาในวันนี้ก็คือตั้งใจนะครับ จะมาสู่ขอลูกสะใภ้นะครับ ให้กับลูกชายครับ
อุตส่าห์มาตั้งไกลก็รับไว้ครับ
รับเดี๋ยวเดี๋ยวเถ้าแก่รับเลยเหรอ
ขอบคุณมากครับ
รับง่ายยังไม่รู้เลยว่าวันนี้เขามาเขามีสินสอดเขายกขบวนเขาจะให้อะไรยังไงเจ้าสาวถามหน่อยถามหน่อยว่า วันนี้มาขอเจ้าสาวเนี่ยเตรียมสินสอดมาเท่าไหร่กันบ้าง
ฮัลโหล สวัสดีนะคะแขก ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะอยากทราบว่าคุณพ่อมาขอหลานมาขอลูกสาวอยากทราบว่าวันนี้จะมาขอด้วยสินสอดเท่าไหร่คะ ขอ ค่ะ
ครับก็ สินสอด400,000ครับ
จ้ะ
ทองหนัก10 บาทครับ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็
แหวนเพชรไหมคะ แหวนเพชรของคู่บ่าวสาว
ครับแล้วก็แหวนเพชรคู่บ่าวสาวอีกนะครับ 2 วง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูประเมินจากตาแล้ว
ดูประเมินจากตาแล้ว เดี๋ยวขอแบบต้องนิ่งๆโอเคค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะก็น่าจะได้นะคะ นะคะ อ่า รับ <laughs> อ๋อ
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 ทางนั้นเถ้าแก่บอกรับไปแล้วรับไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวคุณอาหวานอีกทีหนึ่งว่าคุณอาเช็คสินสอดแล้วจากที่คุยกันตกลงกันวันนี้ยกมาน่าจะครบถ้วนไหมคะ
อันนั้นคงครบถ้วนแล้วค่ะเพราะว่าเรา
ครบ
ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาตกลงปรงใจแล้วก็เขาคงจัดมาให้สมเกียรติค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะคุณพ่อถามหน่อยสิเขาจะยกลูกสาวให้มาเป็นสะใภ้เราไหมลองถามเถ้าแก่เขาหน่อย
ครับก็จากที่เตรียม นะครับค่าสินสอดมาวันนี้นะครับ ก็ อยากจะทราบว่าทางเจ้าสาวนะครับทางคุณพ่อแม่เจ้าสาวจะยกลูกสาวให้เป็นลูกสะใภ้ของผมหรือเปล่าครับ
อ๋อก็เด็กสองคนเขารักกันนะคะ <laughs> เพราะเด็กสองคนเขารักกันนะคะ พอลูกรักใคร เราก็รักคนนั้นเหมือนที่ลูกเรารัก ถูกไหมคะคุณแม่
ถูกค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ยกให้ไหมขอประโยคเดียวยกให้เลยไหมคะ
ยกให้เลยไหมแม่เจ้าสาว
อ่ะคุณแม่ตอบหน่อยแบบให้เด็ก
คุณแม่เจ้าสาวบอกเลยนะคะ
ยกค่ะ
ยกให้เลยนะคะ
ยกให้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ปรบมือนะคะเป็นอันว่ายกให้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ค่ะโอเคเดี๋ยวลำดับนี้นะคะเนื่องจากว่า ทางฝ่ายผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้เจรจากันเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวไปนำตัวพาเจ้าสาวมาในพิธีการลำดับต่อไปนะคะสำหรับการพิจารณาสินสอดปูเรียงสินสอดแล้วก็พิธีมั่นสวมแหวนนั่นเองนะคะเดี๋ยวลำดับนี้ รับตัวที่บ้านเราเอาไว้ในบ้านปิดประตูเอาไว้ไม่ให้เจอ อะไรนะคะ ปิดไว้แล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวต้องไปกับคุณแม่ดีกว่าเพราะเผื่อว่าจะไม่รู้ว่าไอ้บ้านช่องประตูห้องอยู่ตรงไหนหรือเดี๋ยวไปพามาผิดตัวไม่ได้งั้นเดี๋ยวลำดับนี้นะคะเรียนเชิญ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ยังเรียกว่าเราจะทำพิธีครบถ้วนทุกพิธีการนะคะตั้งแต่แห่ขันหมากเจรจาสู่ขอปูเรียงสินสอดพิธีมั่นสวมแหวนนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของพิธีการเรื่องของการรับไหว้ นะคะหลังงานพระพุทธ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอเรียงสินสอดเสร็จแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะขอสีขันหมากนิดนึงเพื่อเป็นสิริมงคลให้หลาน
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ซึ่งในวันนี้ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศความอบอุ่นของทั้งสองครอบครัวนะคะฝ่ายเจ้าบ่าวนี่มาจากโคราช
คุณพ่อค่ะ
ใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ
มาไกลจากโคราชเลย
ก็ว่าไกลก็ไกลนะครับแต่รู้สึกเหมือนใกล้ๆ
ตอนนี้เจ้าบ่าวก็ได้ ไปรับเจ้าสาวมาในพิธีการเรียบร้อยแล้ว
<laughs> อ้า จั่งได้หาวนอนแล้วบัดนี้แหม
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้มาถึงในพิธีการแล้วนะคะลำดับแรกให้บ่าวสาวนะคะทำความเคารพคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ กราบได้ไหมคะได้เนาะได้กราบไหวไหมโอเค อาจจะด้วยชุด นะคะอาจจะไม่เป็นไรเอาไหว้สวยๆไหว้สวย ที่ตักคุณแม่ก็ได้ตักไหว้ที่ตักคุณแม่ก็ได้ค่ะโอเค เนื่องจากชุดอาจจะทำให้การ ก้มลงไปอาจจะลำบากนิดนึงแต่เอาเป็นว่า ได้ค่ะก็ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพคุณพ่อคุณแม่เช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายภาพเก็บภาพก่อนนะคะจะเข้าสู่ในลำดับต่อไป
หัดคักอยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่ง หัดคักอยู่ แน่นคักอยู่
เรียบร้อยเดี๋ยวเจ้าบ่าวแป๊บนึงนะขอใหม่เจ้าสาวค่ะ มันจะ ภาพนี้มันนานๆทีจะเห็นเราต้องรีบเก็บบรรยากาศ
ก้มไม่ได้ ทา ทาพุง
เขย่าก่อน
จุ๊บ ค้างไว้นะคะ
เขย่าสบายบ้าน
อ่ะสวยงามค่ะ ลำดับต่อไปเจ้าสาว
วายมาที่นอนจังซี่ดังกูอยู่หัน
โอเคค่ะลำดับต่อไปเจ้าบ่าวขอบคุณเจ้าสาว ยังไงดี เนื่องจากว่าเจ้าบ่าวบอกว่าเอ๊ะยังไงดีเมื่อกี้คุณอาเขาห้ามไปแล้วก็เลยทำตัวไม่ถูกแล้วเอาอย่างนี้ละกันขอบคุณด้วยการหอมหน้าผากก็ได้อ่ะกอดหน่อยกอดหน่อย โอ้เอาค้างไว้นะเจ้าบ่าวค่อนข้างวู่วามอยู่นะคะคุณพ่อเขาค่อนข้างไวนะคะเรื่องนี้ เจ้าบ่าวค่อนข้างไวนะคะพูดปุ๊บทำปั๊บแต่ว่า ไวเกินเก็บภาพทันไหมนะคะ ไม่ค่อยทันเอาใหม่เอาท่าใหม่เปลี่ยนใหม่เมื่อกี้มันเก็บไม่ทันเปลี่ยนเลยเปลี่ยนท่าเอาซะหอมหอมแก้มกอดด้วยได้ไหม กอดด้วยโอบด้วย ค้างไว้นะคะไม่มีเคอะเขิน
แต่งงานสมัยนี้บ่ได้ดอก
คุณพ่อสอนมาดี <laughs> ใช่ไหมคะคุณแม่
ห่วงผัว